เราจะทำตามสัญญา สวัสดีครับ อยู่กับผม Mister Nest Adler ครับกับเกม EYES the Horror Game นะครับ EYES นั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมที่ผมไม่ค่อยปรารถนาอยากจะเล่นเท่าไหร่นะครับ รอเรือกันเลยทีเดียว <laughs> ก็มีสักสองสามคนนะที่มาขอให้ผมเลยพี่เล่นเกมผีให้ดูหน่อยก็เลยจัดเกมนี้ไปครับ โอเค เราเราเรามาเริ่มอะไรกันเลยเรามา <laughs> พูดไม่ผิดถูกๆแล้วนะครับ คนกลัวผีมันก็ต้องคู่กับเกมผีแล้วฮะนะฮะโอเค level normal อ้าวทำไมหน้าจอมืดทำไมเอ๊ะมาแล้วครับ ผมนี่เอาหน้าห่างจากจอนิดนึง โอเค มาเฮ้ยเฮียเปิดเองเหรอ เฮ้ย อะไรอะเหมือนจะเป็นไอเทมอะไรสักอย่างหนึ่ง ผ้า ผ้าหรืออะไร มีอะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูกลัวแล้วนะไอสัตว์ แค่ฉากเริ่มยังกลัว อันนี้อะไรเนี่ย ถังนม เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเราขอสำรวจห้องนี้ก่อนนะว่าไอ้เหี้ยลิ้นชักนี่กูตกใจมากเลยนะไอ้เหี้ย ไปเลยนะ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย โอเค ขอสำรวจก่อนนะ ดูดิครับ เขาแปะป้ายไว้ด้วยนะเนี่ย push push the door to open โอเค มัน push push นี่มันผลักหรือดึงวะ ลืมไปละ ครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย น่าจะราวๆสิบเอ็ดโมงได้นะครับ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงทำไมมันมันมืดอย่างนี้วะ เฮ้ย มิด นี่ สุดยอด ไม่รู้มันคืออะไรสุดยอดไว้ก่อน โอเค ไป ไปเรื่อยๆ ห้องไหนเอ่ย ห้องนี้ใช่ไหม ห้องนี้มีอะไร ไหนดูซิ ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยครับ มันมืดมืด <laughs> เออเสียงดังนี่ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> กลบเกลื่อนความกลัวตัวเอง เฮ้ย กาน้ำชา คือเท่าที่ดูมานี่มันก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะ มันก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยอ่ะ เฮ้ย ห้องนี้ผมไม่กล้าเข้าไปว่ะ แต่ผมก็เดินเข้ามาละ ช่างแม่งเถอะครับ มัน มันก็ <laughs> มันก็เป็นความต้องการของคนดูอะที่อยากให้ผมแบบ เจออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ชั้นบนมีอีกปะ อือหือ แสงเงานี่แบบ โอ้ยทำไมเดินยากทำไมเดินยาก อ่าเริ่มเดินยากละ อาการนี้เริ่มมาแล้วครับอาการนี้เริ่มมาแล้ว นี่อ่าโอเคเราเก็บครบแล้วหรือยัง รันรันอะไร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  เดินไอ้เหี้ยเดิน ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับถ้าใครชอบก็เม้นไว้ด้านล่างได้นะครับผมจะได้ทำคลิปต่อนะหรือถ้าคนดูเขาไม่ชอบผมก็จะได้เปลี่ยนเกมอื่นนะครับ ก็เป็นการทดลองการเล่นเกมผีของผมนั่นเองนะครับจริงๆมันยาวกว่านี้ครับผมตัดให้มันสั้นเหลือสามนาทีเอง ก็ขอให้แสดงความคิดเห็นใต้คลิปด้วยคำที่สุภาพนะครับคุยกันดีๆนะครับอย่าด่ากันนะฮะ ครับขอบคุณมากที่ให้ความร่วมมือครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ